สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในเกม Roblox Blox Fruits กันนะครับ โอเคครับ วันนี้จริงๆเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคอนเทนต์ที่เราควรจะทำในณปัจจุบันนี้มันเป็นคอนเทนต์ผลเสือนะครับ แต่กลับขออภัยคุณผู้ชมพอดียังไม่มีตังค์ก็คือเรียกง่ายๆก็คือพวกเราจนนะครับ ก็เลยไม่ได้มีตังค์ไปซื้อถูกไหมครับ
ถูกครับ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราหาคอนเทนต์อื่นไปทำก่อนนะครับผมโอ
วันนี้ผมจะทำตั้งใจให้รหัสหลักผมดีที่สุดก็คือรหัสบนแสง เอ้ยพี่อาม
ไว้ใจไว้ใจเสียงเดือดประยัดไปโอเคครับผม
ไม่พี่อามอยู่ตรง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย โอเคครับผม ไปเลยครับ ไปกันเลย
เดี๋ยวพี่อามบินขึ้นไปเลยนะ เฮ้ยยาโอ้ ไม่เป็นไร งั้นเอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยอันนี้เอาใหม่
อะไรก็ได้ครับ เฮ้ยทำไมตัวขี้เราเห็นมา มันเล่นจะอะไรวะกูลืมไปแล้ว โอ้นี่ไง ไปเริ่มบล็อกฟุตเหมือนกับรู้สึกแบบ เล่นได้แบบยังไงอะ กูกับคำสุภาพก็คือแบบ เล่นได้แบบ งงๆนะไม่ได้เล่นเหมือนเป็นหลายปี
มาขึ้นมาขึ้นมาจะต้องซื้อชีพไหม
โอเคครับ
อย่าพลาดเห็นนะ
เอ
เอ่อเออแป๊บนึงนะคุณผู้ชมกดผิด
โอ เคครับ เดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยนะครับ
เอิ่มปกติ ถัดไป ไลท์ เดี๋ยวขอลอง กะว่าจะมาอันนี้เพื่อทำเผ่าทรายบอกให้
ให้พี่เหรอ
เออแต่เปลี่ยนใจเออกดผิดโอ้ยเอาใหม่แล้ว โอ้โห อ้าว เอ้ยผมไปทำกิจกรรมก่อน
อือฮึแล้วปีดู
เดี๋ยวไว้ทีหลังก่อนได้ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ